อ่าแล้วท่านผู้ชมห้าหัวเรือลากจูงทีมงานรามเทพนะคะ สีสันสวยมาเลย กำลังใจให้กับพี่ๆชาวเรือนะคะ ที่เห็นนั่นไหลไปแล้วสาม ไหลตามกันไปแล้วสามน้ำเงินชมพูเขียว อ่าเหลือตาส้มกับหลังคาเขียวนะคะไปได้สวยๆ โอ้ แล้วเลาะหน้าแพมาแล้วนะคะลำสีน้ำเงิน เรือขนาบข้างปลดเชือกแล้วโอ้ย ตกใจเรือตรงท้ายเอียงนะผู้ชม โอ้ดึงเอียงเลยอ่ะ ข้างหน้าก็สไลด์โค้งอยู่นะคะ เรือขนาบข้างปลดเชือกและกลับลำจะไปรับขบวนใหม่ค่ะขนาบข้างมีหน้าที่ช่วยให้พ้นสามแยกน้ำวนนะคะ เสร็จแล้วก็จะปลดปลดเชือกออกหมดหน้าที่ค่ะ โอ้ลูกเจ้าของเรือขับนะคะท่านผู้ชม number สิบ ผู้หญิงนะคะผู้หญิงขับเรือค่ะลูกเจ้าของเรือนะคะอ๋อถึงว่าคุณพ่อมาให้กำลังใจอยู่ชายน้ำ ลูกสาวขับเรือนี่เอง หลายๆท่านนะผู้หญิงขับเรือเก่งมากๆเลยนะคะใจต้องกล้าด้วย <laughs> ขับเป็นอย่างเดียวไม่พอใจต้องกล้าเดี๋ยวเข้าตามแยกน้ำวนวัดพนัญเชิงนี่ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเลยนะคนดูเห็นยังบางทียังขายังสั่นเลยนะเวลาช่วย ช่วงที่เข้าตามแยกน้ำวนแล้วน้ำมันแรงอ่ะปะทะน้ำอ่ะน่ากลัวมาก อืม รับโสพล number สิบเก้านะคะลำหน้ากล้องลำเมื่อสักครู่ number สิบ number สิบที่ลูกเจ้าของเรือขับนะคะ ลูกสาวลูกสาว ให้ดูน้ำนิดหนึ่งอันนี้เป็นแม่น้ำป่าสักนะคะ แม่น้ำป่าสักมาจาก น่าน น่านกำแพงเพชร เพชรบูรณ์ดิน่านเพชรบูรณ์ขอไปนะคะ น่านเพชรบูรณ์ ลพบุรีสระบุรีนะคะ ไหลมาถึงอยุธยา บรรยากาศคึกคักมาก พายแม่น้ำ ป่าสักพระเจ้าพระยาหน้าวัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ สะดวกก็มาชมเรือลากจูงกันได้นะคะ ตอนนี้น้ำไหลแรงมาก มาดูเรือแบบรุ่นๆนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมกราบขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ไปแล้วนะคะ